แล้วว่าสาธุ สาธุ สาธุ กุกูสันโธโกนาคามโน กษัตโปโคตโม ล้วนแต่ว่าคุณพระศรีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธให้มาปกมาบัง ให้มากังมาเหลื่อม ยามลำฟอน
โอเด โอ ละนอ วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม พุงขาคอมใจจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยามันสัมพุทธาปเจติยังคุณนั่งคดางกังเกิงมาเลิงอยู่ผู้วางสมยังอุรังคดาตุโยปสุขโตผู้ย่อยิงประเสริฐสิ่งพย่อยืนประกรณ์พะเลื่อนพวงการยานสัมโพธิยาพระสมทีสกาพระสัพพยุตยาถ้วยพุงขาจึงคอมใส่เพียงพอมาหอมใส่มโนไม่นอมขาบลง วายพอได้เพิงเท่าถึงพระนิลพานขอสัพพยานเพราะเป็นจังหวะตะชักกะใจยาใส่ส่องให้มุมสงสารบ่เคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนปีนปันคุณแนวสิงอันสันยิ่งประเสริฐกูสิงจังมิ่งไม้ทอบถวายย่อยืนลำเลือนย่อเถิงทำอเลิงอยู่วางทางพระนิลพานพระสัพพยุตตยาถ้วยพุงขาจึงคอมใส่เพียงพอมาหอมใจมโนไม่นอมขาบย่อ วายว่าสาธุเธอ ไอ้ท่องเบส มือนี่เฮากะไหว้พระธาตุแล้วเรียบร้อย
โอ้ยน้อ
นุ่นสิได้กลับบ้านแล้วได้บ้านนี่
เอาคือสิกลับไวแท้บาดนี้
เอามันแล้วงานแล้วเนาะปีหน้าจังพอกันเนาะ
โอ้ย ก็จั่งกลับบ่ได้บุบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหม แค่ประเทศลาวแหม
โอ้ยก็บ่ได้ไกลกันปานใดดอกแต่ว่า นุ่นก็ต้องกลับหมู่เขาก็สิกลับคือกัน
โอ้ย ก็สิบ่คิดฮอดบ่สิกลับโดนปานใดบัดทีนี้
หืมก็สิเมื่อจักปีหนึ่งพุ่นละเนาะปีหน้าไหว้พระธาตุอีกเทื่อหนึ่งพุ่นละน้องนุ่นจังสิได้มา
ป๊าด ตั้งปีหนึ่งพู้นนะ
ปีหนึ่งพุ่นละอ้ายเอ้ย
เอ้าก็สิ เฮ็ดจั่งใดก็สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาคิดฮอดบัดทีนี้
เอาเฮ็ดจั่งใดคิดฮอดก็สิอดเอาเท่านั้นตัวเนาะ
โอ้ยน้อ คันซั้นอย่ากลับโดนแหล้ว
ปีเดียว
โอ้
โดนอยู่บ่ปีเดียวหั่นน่ะ
ย ก็โดนอยู่เดะล่ะ คันซั้นเอาจั่งซี้สา
หืม เอาจั่งใดล่ะ
ปีหน้าพ่อใหญ่อ้ายพ่อใหญ่ทองใสทับถนนเลามีกลองยาว
ห่วย บ่
อ้ายสิพาเลาแห่กลองยาวข้ามของไปเลย
สิข้ามไปหยัง
เอาข้ามไปขอเจ้าล่ะแหม
โอ้ยไอเวทก็ได้ปีหน้านี่บ่
ปีหน้าเจ้าเคยเห็นกลองยาวข้ามของบ่
อีหลีเด้อ บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นบัดนี้ล่ะเนาะ
เอ อเดี๋ยวอ้ายสิพาเฮ็ด
จ้า
เนาะ โอเค
ตามสัญญาเด้อ
สัญญา อย่าลืมเด้คำสัญญาเด้
อ้ายคือกันนั่นล่ะ
เพลงรักริมฝั่งโขง
เสื่อมยองฮักเฮาหนุ่มสาว
เพลงพิณรักร้อยเรื่องราว
ให้เฮาหนุ่มสาวเว้าภาษา หัวใจ
ใจอ้ายนั้นมีแต่น้อง
ใจน้อ งก็มีเพียงอาย
ดอกคูณเสียงแคนแทนใจ
แม่ของยิ่งใหญ่ให้เป็นพยาน
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
บ่ลืมแน่นอน
คำสัญญาเป็นคำสัญญา
อย่าได้นั่นล่ะสิลืม
องค์พระธาตุพระนม เราเคยเที่ยวชมไปกราบองค์ท่าน
ให้สองเฮาหักสัวนิรันดร์สู่ประตูสวรรค์สู่ห่วงฝันดวงใจ
ให้หักสองเฮามันคง
แม่คงไหลรินน้อยใจ
หากเฮาร้อยปีบอกใคร เพลงรักยิ่งใหญ่สุขใจสองเฮา อย่าลืมเด้อคำสัญญานำแหว
กองเงาเด้
กองเงา
สิถาเบิ่งกองเงาขามของนี่ล่ะ
เออถาเบิ่งเลย บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นเอา องค์พระธาตุพนมเราเคยเที่ยวชมไปกราบองค์ท่าน
ให้สองเฮาหักสัวนิรันดร์สู่ประตูสวรรค์สู่ห่วงฝันดวงใจ
ให้หักสองเฮามันคง
แม่คงไหลรินน้อยใจ
หากเฮาร้อยปีบอกใคร
เพลงรักยิ่งใหญ่สุขใจสองเฮา
ปีหนึ่งเหลือสัญญาแล้วเด้อ
จ้า
โอ้ย เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปพอกันปีหน้าไหวพระธาตุปีหน้าสิกลับมาแน่นอน
สัญญาแล้วเด้อบ๊ายบาย